เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับแล้วก็อยู่กันในสนามที่4นะครับวันนี้นะครับอยู่ที่ประเทศสเปนนะครับหรือว่าสนามกรังเปรโมเรสบูเดเอสปาเนียหรือว่าเรียกสั้นๆว่าเฮเรสนะฮะที่ประเทศสเปนนะครับเป็นสนามที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นสนามที่สวยงามมากๆเลยนะฮะสวยงามตรงไหนเนี่ยก็สวยนะฮะเป็นรายละเอียดนะครับของบ้านเมืองที่สเปนนะครับก็ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะ Valentino Rossi ของเรานะครับแน่นอนว่าวันนี้เขาต้องกลับมาทวงแชมป์นะครับวันนี้ครับเขาบอกมาเลยฮะว่าบอกกับทีมช่างว่าไม่เอาเหมือนเดิมนะครับไม่เอาเหมือนที่สนามที่แล้วนะฮะและ กำลังจะเดินออกไปเริ่มสู่ pit แล้วนะครับเพื่อเข้าสู่รอบ qualification นะฮะ ไม่เกี่ยวเดี๋ยว qualify เฉยๆนี่แหละโอเคแล้ววันนี้นะฮะท่อน้ำที่ประเทศสเปนก็มีอาการขึ้นสนิมนิดหน่อยนะฮะ แม่ Rossi ของเรานะแต่ว่าไม่ได้สนใจอะไรนะครับแล้วก็ไปต่อนะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำการ qualify กันนะครับวันนี้ Rossi บอกว่าผมจะเอาที่ 1 มาฝากแฟนๆให้ได้นะครับวันนี้ Rossi นะครับแต้มตามหลัง Marqmaquez อยู่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป qualify ก่อนละกันแล้วเรามาเจอในรอบการแข่งขันเลยนะครับผม ไปครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาถึงวันแข่งขันกันแล้วนะฮะวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับอุณหภูมินะครับ30 องศานะครับและอุณหภูมิ track 44 องศานะครับแล้วก็ลมเนี่ย19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับแม่ ดานิโลมีถึงกับยักคิ้วหลิวตานั่นแน่เล่นซะด้วยนะฮะเล่นมองพิตตี้นะฮะ โอเคแจ็คมิลเลอร์นะครับ qualify มาได้ในอันดับที่3นะครับวันนี้ แต่แน่นอนว่าวันนี้นะครับ Rossi ของเรานะครับ qualify มาอยู่ในอันดับที่1นะครับวันนี้ตั้งใจมากจริงๆครับผมบอกแล้วครับว่าผมจะเอาแชมป์สมัยที่10ให้ Rossi ให้จงได้นะครับวันนี้ถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยผมนอนไม่หลับแน่ๆครับคุณผู้ชมคืนนี้นะฮะวันนี้นะครับพร้อมมากจริงๆนะฮะ Rossi ครับตั้งใจจริงๆครับแทบจะหยุดหายใจกันเลยทีเดียวแม่ดานิโลมีหันไปคุยกับแจ็คมิลเลอร์นะฮะและไฟแดงติดครับไฟแดงดับไปครับ ออกตัวได้ดีครับ Rossi ครับตามมาได้โอ้โหแจ็คมิลเลอร์ตีมาตื้นๆฮะ และ Rossi ครับโอ้โหพยายามที่จะ ได้ในครับ Rossi ไปครับ มิลเลอร์พยายามที่จะอ้อมนอกนะฮะแต่ว่าไม่ได้ครับ Rossi ตั้งใจจริงๆครับสนามนี้บอกว่าเป็นของผมนะฮะมันเป็นของผม นะฮะ Rossi บอกแบบนี้เลยนะฮะเอ๊ะแต่ Rossi ไม่น่าบอกแบบนี้นะ เพราะ Rossi พูดภาษาไทยไม่ได้นะ โอเคไปครับ โค้งที่แรกโค้งที่2โค้งที่3นะฮะ Rossi ทำได้ดีนะฮะ โอเค Rossi ยืนระยะมาได้สักนิดนึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ และพยายามที่จะเบรกลึกนะฮะ Rossi พยายามที่จะเบรกลึก ยืนระยะออกมาได้ 0.9 วินาทีนะครับ Rossi ครับ แต่ว่ายังไม่พอครับคุณผู้ชม อีกเยอะมากๆครับ Rossi บอกว่าต้องยืนเยอะๆเลยนะฮะ เพราะว่านั่งมาตลอดชีวิตแล้วนะฮะต้องยืนบ้างนะครับไม่งั้นอาจจะเป็นอัมพฤกษ์กันได้นะฮะ โอเคครับ Rossi ครับ ไปนะฮะไปได้อยู่ครับไปต่อได้นะฮะยืนระยะโอ้โหแล้วหันไปมองเล็กน้อยครับ 1.4 วินาทีแล้วนะฮะ โอ้โหตั้งใจมากจริงๆครับ Rossi วันนี้ฮะ ตั้งใจมากจริงๆนะครับคุณผู้ชม โอ้ระบานไปเล็กน้อยฮะแต่ว่าไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาสำหรับเขานะฮะวันนี้นะครับ Rossi เขาค่อนข้างที่จะตั้งใจมากจริงๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะ เขาจะเอาแชมป์ไปฝากลูกหลานนะครับที่บริเวณโคราชนะฮะด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีญาติห่างๆอยู่ที่นั่นนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้ผมเติมนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย Rossi เคยมาที่ประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็มาค่อนข้างหลายครั้งเลยนะฮะ แล้วก็มีแฟนคลับนะครับมากมายนะครับที่ติดตาม Rossi อยู่นะครับ แล้ววันนี้นะครับ เป็นสนามที่ต้องบอกเลยนะครับว่าทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะต่อสัญญาฤดูกาลหน้านะครับในปี 2021 นะครับก็คือ เป็นสนามที่ต้องบอกว่าเป็นแรงขับเคลื่อนนะฮะให้เขาเนี่ยนะครับมีแรงในการที่จะกระหายชัยชนะต่อไปนะครับแล้วก็ทำการแข่งขันในปี 2021 นะครับตอนนี้ให้ความรู้นิดนึงนะครับก็ Rossi เองเนี่ยนะครับออกมาพูดเองเลยนะฮะว่า เขาเนี่ยนะครับ มีความต้องการนะครับที่จะแข่งมอเตอร์ไซค์ต่อไปนะครับยังไม่อยากที่จะหยุดแข่งในฤดูกาล 2021 ข้างหน้านะครับแต่ว่า ข่าวนั้นออกมาแล้วนะครับว่า Rossi เนี่ยเองก็อยากที่จะอยู่นะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าที่นั่งตรงนี้นะครับ Yamaha Monster Energy นะฮะก็ได้มีการดึงคว้าตัว Fabio Quartararo ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะครับในปีหน้าเนี่ยนะครับเขาเลยไม่ซีเรียสที่จะต้องไปอยู่ทีมรองอย่าง Yamaha Petronas นะฮะ Rossi บอกว่านั้นไม่ใช่ปัญหาครับ ผมจะอยู่ไหนผมก็ได้แข่งรถเหมือนกันนะฮะต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม และตอนนี้ครับ Rossi ของเรานะครับทิ้งห่าง ผู้ตามได้ยืนระยะได้ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ชิวๆเลยนะฮะ 3.5 วินาทีนะฮะต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะ วันนี้เหงาครับ Rossi เหงาครับขี่แบบเหงาๆเลยฮะ เอ๊รอหน่อยดีไหมนะ Rossi บอกนะฮะไม่ได้เกี่ยวนะอ้าวเด้ง <laughs> เกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้ว Rossi มึงเกือบเป็นมาริโอแล้ว <laughs> โอ้แล้วเวลาครับ 3.1 เลยครับคุณผู้ชม Rossi นะไม่ประมาทนะครับคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะฮะ รอบสุดท้ายของการแข่งขันนะครับคุณผู้ชมครับ ต้องไม่ประมาทเด็ดขาดเลยนะฮะ Rossi ครับ เอ๊ะมันเป็น Rossi หรือผมนะที่ประมาท <laughs> โอเค Rossi พยายามที่จะโหนตัวลงไปเยอะเหมือนกันนะฮะโอ้โหพยายามแบบ ดึงสุดๆนะฮะคุณผู้ชม Rossi ก็พยายามที่จะพูดนะฮะว่าผมไม่ได้ดึงมันตึงเองนะฮะ แล้ว Rossi ครับขาดขาดเกินเกินครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับวันนี้ครับ ยืนระยะนะครับตามได้อยู่ 4.1 วินาทีนะฮะ ชิวๆเลยครับ Rossi วันนี้ชิลจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ได้ pole position มานะฮะ และ Rossi ครับโอ้โห กลับมายืนหนึ่งอีกครั้งนะครับ Valentino Rossi wins Jerez Grand Prix Oh my god ดีใจมากจริงๆเลยนะครับวันนี้ Valentino Rossi ของเรานะครับกลับมายืนหนึ่งอีกครั้งนะฮะแล้วก็นำไปกลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งนะครับด้วย score point 82 แต้มนะครับ Marqmaquez ตามหลังอยู่นะครับตอนนี้นะครับคะแนนทีมสะสมโรงงานอยู่ที่114คะแนนนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าทีมประเภทโรงงานนะครับผมก็นำอยู่ด้วยนะฮะนี่ฮะโอ้โหแล้วแสดงความสะใจอย่างเห็นได้ชัดเลยครับคุณผู้ชมโอ้โห วันนี้พี่โป้งไม่มานะครับแล้วก็ผมเขาขึ้นแล้วนะฮะก็เลยทำให้ต้องมาเปลี่ยนช่างนะฮะ เพราะว่าแข่งมา2สนามผมยาวครับคุณผู้ชม นี่ฮะแล้วพี่โป้งมาอยู่นี่เองนะ <laughs> โอ้ดีใจครับคุณผู้ชมดีใจจริงๆครับคุณผู้ชมวันนี้ฮะ หลังจากที่สนามที่แล้วนะครับเขาได้มีการพลาดไปนะครับในรอบ qualify ทำให้คะแนนนะฮะออกมาได้ไม่ดีแล้วก็ทำให้จบด้วยอันดับที่9แต่วันนี้เขากลับมายืนหนึ่งอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห แสดงความสะใจเลยนะฮะโอ้โหแล้ววันนี้พิตตี้งานดีมากจริงๆเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห Rossi สะใจเลยครับวันนี้ไม่มีมาเกตยืนบนโพเดียมนะฮะ ผมเนี่ยของจริง สะใจจริงๆครับ นี่แหละฮะเป็นสิ่งที่ทำให้มี แรงผลักดันนะครับที่จะทำให้คว้าชัยชนะในรุ่น Premier Class ต่อไปนะครับและนี่ครับ ลิงจาวิทนะฮะไม่ใช่ครับโอเคครับ Rossi ฉลองแชมเปญกับดานิโรไปไม่ใช่แจ็คมิลเลอร์กับ ใครนะคาวคัตโลนะฮะ นี่ฮะ ดีใจมากๆครับโอ้โหสุดๆไปเลยครับวันนี้ ก็สำหรับสนามที่4วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมมากนะครับผมอย่าลืมนะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆสนุกๆแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันสนามที่5เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ